กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับผมช่อง ปลาย GXD อีกแล้วนะครับก็วันนี้
เองรอด้วย
เล่นก่อน
ผมก็จะมาเล่น Roblox Map Siren Head Night of the Skeptic Part ที่สองนะครับ
ถ้าบอลหรือ
โอเค รอสักครู่นะครับ รอสักครู่
ใจเลย
โอ้ยยี่สิบสี่คนมอง
อืม จังดีก็เขาไปซ้ำเอาเอ็งกับแป้ตานี่ เอ็งกับแป้ตานี่
นี่ไงครับ นี่คุณเค้ก ผมอยู่ข้างหลัง
เองแปดสามมือ
อืม
สวัสดีครับคุณเค้ก
เขาก็ได้
คุณเค้กเดินตามผมมา
อืม
ผมจะพาคุณไปหาอาวุธ มาแล้วสิ
เล่นมาเลย
เอาเอ็งอยู่ไหนเขายังเห็นเอ็งอยู่นี่เลย
เดี๋ยวรอแมมเค้กเอ็งหันไปทางนั้นทำไมเขาอยู่ข้างหลัง
อืม ก็นั่นแหละเอ็งอ่ะ
เอ็งบักนะ
เอ็งเห็นเขาไหมเนี่ย
เนี่ยก็เห็นเอ็ง
ก็นั่นไงเอ็งอ่ะนั่นน่ะ
เขาไม่ได้อยู่นั้น เอ็งส่องผีเหรอ
เอ็งอยู่นี่เอาไปไปไป ไปทางไหน
โอ๊ยอย่าแหลกโคตรรอแหลกมากเลยอะ
เห็นเขาเอาไปเร็วเร็วเร็ว
ไปทางนี้นะครับ เขาไปแล้ว
ไปทางไหนทำไมเขายังเห็น
เขาไปตั้งนานแล้ว
เอาเอ็งรอเขาด้วยดิ
ผมว่า เราออกมาเล่นตรงนี้ดีกว่า
เราออกมาได้ตรงนี้ดีกว่า
เน็ตกระตุกมากเลย
เอาไปไปไปต่อไปจะเล่น
ไปไปไป
Free Fire แล้ว
แป๊บนึงนะครับคุณซีครับ
ไปเขากลัว
ชี้ ชี้ตัวไปดิหนี หนี
เราต้องตามหาปืนเหมือนเดิม
โอ้ย
เอามีแค่ไฟฉายเองนะ
มันแย่งกันหมดหนี ท่านลงเลย
ทำไมเองเดินช้าจัง
เขาเดินไป เค้กยังอยู่นู่นอยู่เลย
มันมีสามตัวไม่มีสามตัว
ก็นั่นแหละเขาเดินมาทางหนูไม่ไปเลยเนี่ย
ข่าวเลยหิว
รอด้วยเขา
ข่าว
กด
กลัว
เลยหิว
กดวิ่งสิ
วิ่งยังไงอะ
กดตรงนี้ไงเออนั่นแหละวิ่ง
อ๋อเออ
ตามมามาตามมาตามมา จะพาไปหาปืนครับ
เทปเทปเทปเอาใต้ตีน เด็ก
ตีสอง
คุณเค้กระวังผีดิ
ตีสอง
ผลงานของคุณแฮเวอร์เมสันด้วยนะครับ
เออ
เอ๊ะ ห้องเก้าขึ้นหัว
บอกวิ่ง
เจ็ดเจ็ด
บอกเขาวิ่งเขาบอกวิ่ง
เหมือนผมจะเจอผู้คนนะครับ ผมโชคดีหรือเปล่าเนี่ยที่เจอผู้คนน่ะ
เออผมทำงานต่อครับ
ตรงนี้เหมือนจะเป็นหอประจำการเลยอ่ะ
ขึ้นไปไหม
นั่งนั่งนั่ง
เขาขึ้นไปก่อนนะถ้าเองไม่ขึ้นเขาขอขึ้น
ผมก็ขึ้นนะครับ
เพราะเขากลัวมากตรงนั้น
เลอะ
ค่อยๆเดินไประวังตกนะ
ตัว อยู่ข้างบนนะครับทุกคน
แบบ เอ้ย ผี ผี คุณฆ่าผีอยู่นี่
เขาขึ้นมาข้างบนแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ คุณเคล็กได้ขึ้นแล้วรู้สึกยังไง
ไม่หมดเลย เขาอยู่คนเดียวตอนที่ผม
เนี่ยอ้าวทำไมไฟดับอ่ะ เอ็งขึ้นมาดิ
เพื่อนครับเพื่อนอย่าบังสิครับ
นี่ไง
ไอ้เพื่อนเวน
นี่ไอ้ดีอยู่ข้างบน
ไปเขารอเอ็งอยู่
เพื่อนมันไม่ขึ้นอ่ะครับ
เอ็งก็โดดสิ
มันไม่มีปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดมันเป็นปุ่มวิ่งแทนนะครับเพราะเกมนี้มันกระโดดไม่ได้
เอ็งขึ้นมาใช่ไหมนี่เห็นเขาไหมเห็นเขาไหม
เห็น
เห็นไหมเอ็ง
ข้างบนนี้มีปืนหรือเปล่า
เอ็งเห็นแต่กระดาษอะ
เดี๋ยวตอนนี้เป็น
ผมว่าเราไปหาปืนดีกันเถิด แล้วถ้าเราไม่มีของป้องกันตัวแล้วก็เป็นจุดอ่อนที่จะโดนฆ่านะครับ
เอ็งอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอ้เบส เบส
นี่ผมกระโดดลงไปละ
เอากระโดดลงไปทำไมอะ
ลงมาเถอะครับผมจะไปหาปืน
เอาลงมาเอา
ไอ้เบสบ้าง
ไป
ไอ้เบสบ้าง
เอ็งแน่นะว่าเราจะไม่ถูกอันนั้นกินอะ
อ้าวถ้าเราถูกกินถ้าเราเกิดคนละที่ก็เดินมาหาก็ได้นี่ครับ แล้วก็พยายามอย่าตายเดี๋ยวความไฟฉายไม่ทำงาน
เอ็งรอด้วยเขาไม่เห็นเอ็งแล้วเนี่ย
เขาพี่เค้กอยู่นี่
ทำไมไฟฉายเขาไม่ทำงานวะ
ไฟฉายผมก็ไม่ทำงานนะครับ
ดับดับติดติดดับดับติดติด
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแต่พวกทางเนิน
เอ็งบอกให้เขาวิ่งเขาวิ่งตรงชิวเลยนะ หยุดก็หยุดนะ
อืม คุณตามหลังผมมาหรือเปล่านะครับ
เออตามมาอยู่
ผมติดอะไรเนี่ย ผมไปทางนู้นไม่ได้นะครับ
เอาเขาก็เดินไปไม่ได้อะ
ถ้าคลิปนี้ไม่ได้เจอ Siren Head นี่นับว่าไม่ใช่เกม Siren Head ใน Hop the Clipstick นะครับ
มาให้พ่อตัง
ทำไมมันมืดอะ
ทำไมมันมืดมากเลยนะครับ
เออทำไมมันมืดอะ
เราอยู่ข้างที่
หรือว่าวันนี้เราจะไม่ได้เจอ Siren Head กันนะ
เราหาปืนไม่เจอเลยอะ
ก็ต้องเดินไปที่อื่นไงครับ
เดินเร็วจัง
เขาก็ไม่ได้วิ่งนะครับ ชิง งั้นผมเห็นอะไรแดงๆคุณครับ คุณครับผมอยู่นี่ครับ
ไม่รอด้วย
ไม่บอกผมว่าคุณตามมาไม่ทันนี่ครับ
เดินมาหาหน่อย
เห็นไหมครับ
เองวิ่งอยู่กับที่อย่างนั้น
ไม่เขาไม่ได้
เค้ก
ฮะ
นู่นดู
เออไปไปเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไป
แต่คนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิป
ไปกันเลยนะครับ
เขารู้สึกว่ามันมืดเปลี่ยวๆยังไงก็ไม่รู้
ก็นี่มันเกม Siren Head นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ใน Hop the Skeptic
แต่คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาโมโหนะครับ
ถ้า ถ้าเราไม่เจอ Siren Head นี่จะนับว่ายังไงดีเนี่ยครับคุณเค้ก
ฉันก็ไม่รู้ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันกลัวมาก
<laughs>
ไม่เล่น Siren Head ได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงสิครับต้องเจอ Siren Head ก่อน
ไม่ตังโก
แขกรับเชิญผมอยู่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เจอบ้านเจอบ้าน
แล้วผมก็จะกลับนะครับเพราะว่าผมนอนนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ที่นี่มีปืนหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีปืนน่ะ
โอ้ย จะเจอคนก็ยังถือว่าโชคดี
ใครมีปืน
เราไม่เจอ Siren Head เลยอ่ะ
ใครมีปืนพี่ปาน
งั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ